สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะใหม่จะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมโครงการ The TRUST Condo at BTS เอราวัณเป็นคอนโดแต่งครบพร้อมอยู่ติดถนนใหญ่ติด BTS สถานีช้างเอราวัณซึ่งเป็นโครงการจาก Quality House ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเป็นคอนโด high-rise 30 ชั้นค่ะสไตล์ Modern Simplicity ที่เน้นในเรื่องของความเรียบง่ายอยู่สบายและมีความเป็นส่วนตัวส่วนบรรยากาศภายในโครงการนะคะถือว่าร่มรื่นเหมือนอยู่ในรีสอร์ทเลยค่ะและเรายังได้พื้นที่ส่วนกลางนะคะที่มีขนาดใหญ่พิเศษแถมวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาแบบกว้างๆที่มองเห็นได้จากทั้งพื้นที่ส่วนกลางและห้องพักส่วนตัวราคาพิเศษค่ะเริ่มต้นเพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นได้เฟอร์นิเจอร์ครบชุดเรียกว่าเราหิ้วกระเป๋าก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยค่ะ สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการค่ะเราถือว่าเป็น the best location นะคะเราตั้งอยู่ในทำเลที่สามารถเดินทางเข้าออกได้อย่างสะดวกเพราะเราติดถนนใหญ่สุขุมวิทค่ะแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนเพียง 1 กิโลเมตรนะคะทั้งทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมสะพานภูมิพลเข้าสู่ใจกลางเมืองได้หรือว่าจะใช้ทางด่วนศรีรัตน์เข้าสู่หลากหลายเส้นทางได้เหมือนกันค่ะจุดเด่นของโครงการเราอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเราติด BTS สถานีช้างเอราวัณซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะแบบไร้รอยต่อ 11 สถานีถึงทองหล่อและเพียงต่อเดียวค่ะถึงสยามเข้าสู่ย่านธุรกิจในใจกลางเมืองเรียกว่าการเดินทางสะดวกมากๆทั้งระบบขนส่งมวลชนอย่าง BTS และรถยนต์ส่วนตัวนะคะนอกจากนี้ค่ะตัวโครงการนะคะยังใกล้กับสถานที่ที่อำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างแหล่งช้อปปิ้งนะคะเช่นเซ็นทรัลบางนา เมกะบางนา อีเกียบางนา โฮมโปรศรีนครินทร์ โรบินสันสมุทรปราการ และบิ๊กซีจัมโบ้ นอกจากนี้ค่ะยังอยู่ใกล้กับสถานศึกษาและโรงเรียนนานาชาติชั้นนำนะคะ เช่น โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ โรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณ โรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรู และโรงเรียนบางกอกพัฒนาค่ะส่วนโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กับโครงการนะคะก็มีโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลสมุทรปราการ โรงพยาบาลไทยนครินทร์และโรงพยาบาลศิครินทร์ด้วยค่ะนอกจากนี้ค่ะตัวโครงการนะคะยังอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสมุทรปราการนะคะอย่างพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณสถานตากอากาศบางปูเมืองโบราณนี่ยังไม่รวมสถานที่สำคัญนะคะที่เป็นแหล่งเช็คอินชื่อดังอีกมากมายนะคะเอาเป็นว่าถ้าอยู่โครงการนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเราตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตที่ครบทุกด้านและเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่จริงๆค่ะ สำหรับโครงการ The Trust Condo at BTS เอราวัณนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นคอนโดแต่งครบพร้อมอยู่นะคะเป็นคอนโดสูง 30 ชั้น 1 อาคาร บนที่ดินประมาณ 7 ไร่กว่าๆด้วยกันนะคะสำหรับโครงการคอนโดนี้เนี่ยนะคะมีทั้งหมด 1,570 ยูนิตด้วยกันค่ะรวมแล้วนะคะมีแบบห้องให้เลือกทั้งหมด 3 แบบค่ะแบบแรกคือห้องสตูดิโอแบบที่ 2 คือห้อง one bedroom และแบบที่ 3 คือห้อง combine ที่รวม one bed ไว้ด้วยกันนะคะขนาดห้องค่ะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 23.50 ตารางเมตรไปจนถึง 57 ตารางเมตรค่ะ ทางเข้าออกของถนนโครงการนะคะเราอยู่ติดถนนสุขุมวิทตอนปลายฝั่งขาเข้าค่ะคุณผู้ชมพอมาถึงที่โครงการก็จะพบกับถนนทางเข้าออกโครงการนะคะที่มีความกว้าง 13 เมตรค่ะพร้อมกับซุ้มประตูทางเข้าขนาดใหญ่นะคะที่นี่เรามีกล้อง CCTV ติดตั้งพร้อมกับเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงส่วนการเข้าออกของโครงการใช้ระบบ Easy Pass ค่ะ เข้ามาด้านในนะคะก็จะพบกับถนนเมนค่ะด้านขวามือของไหมนี้นะคะเป็น walkway ในร่มนะคะเพื่อเดินเชื่อมเข้าสู่อาคารพักอาศัยค่ะถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะคะตลอดสองข้างทางค่ะก็จะพบกับต้นไม้ขนาดใหญ่เป็นไม้พุ่มทรงสูงให้ความร่มรื่นมีความเป็นส่วนตัว feel บรรยากาศเหมือนอยู่ในรีสอร์ทใจกลางเมืองเลยล่ะค่ะ ผ่าน walkway เข้ามาด้านในนะคะคุณผู้ชมก็จะพบกับอาคารพักอาศัยนะคะและสวนพักผ่อนค่ะส่วนพื้นที่จอดรถสำหรับผู้อยู่อาศัยนะคะหรือว่าลูกบ้านสามารถจอดรถได้ที่ชั้น 1 จนถึงชั้น 4 นะคะการเข้าออกใช้ระบบคีย์การ์ดค่ะสำหรับที่โครงการนี้นะคะเรารองรับที่จอดรถนะคะประมาณ 476 คันไม่รวมจอดซ้อนคันนะคะส่วน visitor หรือว่าผู้มาติดต่อทางโครงการได้อำนวยความสะดวกไว้ให้จอดบริเวณด้านหน้าอาคารค่ะ ผ่านที่จอดรถเข้ามาคุณผู้ชมขาเราก็จะพบกับสวนพักผ่อนขนาดใหญ่อีกหนึ่งจุดนะคะให้บรรยากาศร่มรื่น feel เหมือนอยู่ในรีสอร์ทจริงๆค่ะณบริเวณตรงนี้นะคะเราจะมีต้นปาล์มประดับนะคะมีต้นไม้ใหญ่และไม้ประดับหลากหลายสายพันธุ์ค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังมีพื้นที่ที่เป็น pavilion พร้อมกับชุดโต๊ะสนามและ daybed เอาไว้นะคะให้สำหรับผู้พักอาศัยหรือว่าลูกบ้านที่นี่ได้นั่งรับลมชมวิวอ่านหนังสือพักผ่อนในยามเย็นด้วยล่ะค่ะ ผ่าน drop off เข้ามาข้างในค่ะก็จะพบกับสำนักงานขายนะคะร้านซักอบรีดแบบเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญค่ะและในอนาคตนะคะบริเวณนี้จะมีร้านค้าเปิดให้บริการอีก5ร้านรวมทั้งหมดเป็น6ร้านค่ะ เรามาชมความน่าอยู่ของโครงการกันค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนที่เราจะเดินเข้าสู่บริเวณที่เป็นล็อบบี้นะคะเราจะผ่านประตูเซ็นเซอร์อัตโนมัติแบบไร้การสัมผัสนะคะเพื่อตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตแบบ New Normal นั่นเองค่ะณบริเวณที่ไหมอยู่ตรงจุดนี้นะคะเป็นโซนที่เป็นล็อบบี้ค่ะข้างในนะคะฝ้าเพดานสูงแบบ Double Volume นะคะให้ความรู้สึกโปร่งแล้วก็ดู grand มากๆนะคะแถมผนังนะคะยังเป็นกระจกแบบ Full Height ค่ะซึ่งทำให้เราสามารถเปิดรับมุมมองได้รอบด้านด้วยนะคะที่สำคัญทางโครงการค่ะเขาได้ให้บริการโซฟาไว้เป็นจุดๆแบบนี้ด้วยนะคะ ผ่านล็อบบี้เข้ามาข้างในค่ะ ก็จะพบกับห้องนิติบุคคล และห้องน้ำส่วนกลางที่แบ่งแยกระหว่างห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีประตูนะคะที่เชื่อมระหว่างอาคารจอดรถชั้นหนึ่งเพื่อเข้าสู่บริเวณที่เป็นล็อบบี้ด้วยค่ะสำหรับระบบรักษาความปลอดภัยด้านในนะคะ ก็จะต้องใช้คีย์การ์ดในการเข้าออกเฉพาะชั้น เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัว และเข้าสู่โซนพักอาศัยค่ะ ผ่านประตูอัตโนมัติเข้ามาค่ะ ก็จะพบกับโถงลิฟต์ขนาดกว้างนะคะ คุณผู้ชมคะที่มีดีไซน์ที่หรูหราเลยทีเดียวค่ะสำหรับที่โครงการนะคะ ก็จะมีลิฟต์แบบล็อกชั้นให้จำนวน 6 ตัวนะคะ และมีลิฟต์บริการแยกด้านหลังอีก 2 ตัวค่ะ แน่นอนว่ารองรับการใช้งานที่เพียงพอนะคะ ที่สำคัญค่ะ ทุกๆ ชั้นเราติดตั้งกล้อง CCTV เพื่อความปลอดภัย และการใช้ชีวิตที่อุ่นใจด้วยค่ะ ผ่านโถงลิฟต์เข้ามาข้างในค่ะ ก็จะพบกับ Mailbox Room นะคะ ซึ่งด้านในนะคะมีกล่องจดหมายแยก unit ไว้นะคะ ที่สำคัญค่ะ ทางโครงการนะคะ มีรถเข็นของไว้ให้บริการด้วยค่ะ ไหมขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 5 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะชั้นนี้นะคะ ถือว่าเป็น Facility หลักของโครงการนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันหลากหลายนะคะ ทั้ง Indoor แล้วก็ Outdoor ค่ะ อย่างบริเวณตรงนี้นะคะเป็น Semi Outdoor ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ที่ชั้นนี้มีห้องน้ำส่วนกลางที่แยกระหว่างห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงไว้ให้บริการ รวมถึงมีซาวน่านะคะ เอาใจสำหรับคนที่รักสุขภาพด้วย ส่วนด้านนี้ค่ะก็เป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ที่มีขนาด 16 คูณ 27 เมตรด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นสระที่สามารถออกกำลังกายว่ายน้ำได้อย่างจริงจัง หรือในวันที่เราทำงานเหนื่อยล้ากลับมานะคะ ก็สามารถที่จะนั่งพักผ่อนแช่น้ำได้ นอกจากนี้มีสระเด็กแยกออกมาให้ด้วยนะคะคุณผู้ชม และบรรยากาศโดยรอบของพื้นที่ส่วนตรงนี้เนี่ยนะคะ ทางโครงการก็ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ ที่เน้นเรื่องของความร่มรื่น แล้วก็บรรยากาศเหมือนอยู่ในรีสอร์ทเลยค่ะ มาถึงโซน outdoor อีกฝั่งหนึ่งกันบ้างดีกว่านะคะ จะเป็นสวนสไตล์รีสอร์ทนะคะ ที่เปิดโล่งนะคะโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เหมาะไว้สำหรับการทำ activity หรือว่ากิจกรรมกลางแจ้ง สามารถออกกำลังกายในบริเวณนี้ได้อย่างสบายๆนะคะ ทางโครงการมี
Relax Pavilion
รวมถึง daybed เอาไว้ให้นั่งรับลมด้วยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมได้มาอยู่ในจุดตรงที่ไหมยืนตรงนี้นะคะ ถ้าหันหน้าออกไปทางฝั่งด้านหน้าของโครงการ ก็จะมองเห็นแนวเส้นรถไฟฟ้า BTS สถานีช้างเอราวัณด้วยค่ะ ดูโซน outdoor กันไปแล้วนะคะ เรามาดูฝั่ง indoor กันบ้างค่ะ ด้านนี้นะคะมี kids room ค่ะ ด้านในมีของเล่นเอาไว้สำหรับสมาชิกตัวน้อยนะคะ หรือว่าบุตรหลานของท่านนั่นเองค่ะ ถัดไปค่ะมี library นะคะ เป็นห้องสมุดนะคะ หรือว่าห้องหนังสือเอาไว้สำหรับคนที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ จะมานั่งคนเดียวหรือนั่งแบบกลุ่มก็ได้ค่ะ สำหรับห้องฟิตเนสเป็นฟิตเนสขนาดใหญ่ค่ะ เอาใจสำหรับคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายมากๆเลยนะคะ ผนังรอบด้านของห้องนี้นะคะคุณผู้ชมขาจะเป็นกระจกรอบด้านเลย เราสามารถที่จะมองเห็นวิวทั้งด้านซ้ายและด้านขวาได้อย่างสบายๆนะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะก็ถือว่าครบครันแล้วก็มีความทันสมัยค่ะ ใครที่ชื่นชอบการออกกำลังกายแบบ cardio ก็มีหรือว่าจะ weight training ก็ได้นะคะ feel เหมือนเราได้ออกกำลังกายในฟิตเนสชั้นนำในห้างสรรพสินค้าเลยละค่ะ สำหรับแบบห้องของที่นี่นะคะจะมี 3 แบบหลักๆ ค่ะ ได้แก่สตูดิโอขนาดประมาณ 23.50 ตารางเมตร one bedroom ขนาด 28.50 ตารางเมตร และ combine ขนาด 57 ตารางเมตร ทุกห้องของ type นี้นะคะ จะได้เห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นห้อง type พิเศษที่จะอยู่ที่ชั้น 26 และ 27 เท่านั้นค่ะสำหรับห้องพักของโครงการนะคะ จะขายให้แบบ fully furnished มีเครื่องปรับอากาศเฟอร์นิเจอร์ built-in และลอยตัว ชุดเครื่องครัวสตาร์มาร์ทและสุขภัณฑ์เป็นของ Angle Field ให้ครบแบบหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ห้องแรกค่ะสำหรับห้อง one bedroom นะคะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นประมาณ 28.50 ตารางเมตรค่ะ บริเวณด้านหน้าห้องนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะประตูนะคะเป็นบานเรียบสีขาวนวลๆแบบนี้ค่ะ ที่จับประตูนะคะเป็นสแตนเลสก้านโยกนะคะกลอนประตูเป็นแบบ double lock นะคะ ส่วนเลขที่ห้องนะคะ ที่โครงการให้มาก็มาตรฐานตามนี้เลยละค่ะ เดี๋ยวไม้จะพาคุณผู้ชมนะคะ เข้ามาดูด้านในห้องกันค่ะ เข้ามาด้านในห้องกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะด้านในนี้นะคะ เรามี floor to ceiling จากพื้นจนถึงฝ้าเพดานประมาณ 2.4 เมตรด้วยกันนะคะ ส่วนพื้นค่ะทางโครงการปูด้วยลามิเนตลายไม้นะคะ เข้ามาบริเวณด้านในนะคะ ก็จะพบกับมุมนะคะที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหาร และมุมห้องนั่งเล่นที่สามารถวางโซฟานะคะ มุมตรงนี้ค่ะทางโครงการนะคะ จัดวางไว้ให้ติดกับระเบียงนั่นเองนะคะ ส่วนข้าวของข้างในอย่างที่บอกไว้นะคะ ว่าทางโครงการให้แบบ fully furnished โต๊ะตู้เตียงนะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะ รวมถึงชุดครัว สุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะคะ และเครื่องปรับอากาศทางโครงการก็มีมอบให้ตามมาตรฐานเลยละค่ะ เรามาดูกันที่มุมแรกดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะมุมแรกนะคะ ก็คือมุมที่เราสามารถที่จะวางตู้เย็นไว้ได้ก่อนเลยดีกว่านะคะ ตู้เย็นที่วางขนาดส่วนมุมนี้ได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 6-8 คิวด้วยกันค่ะ ถัดมาบริเวณนี้ค่ะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ขนาดประมาณ 2 ที่นั่งด้วยกันนะคะ ระยะในการดึงเก้าอี้หรือว่าการเข้าไปนั่งนี่นะคะ ถือว่าอยู่ในระยะที่กำลังพอดีนะคะ ส่วนมุมนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ที่อยู่ติดกับระเบียงค่ะณมุมตรงนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถวางโซฟาประมาณสัก 2 ที่นั่งได้เลยนะคะคุณผู้ชม ถัดไปด้านหน้านี้ค่ะ เป็นชั้นวางทีวีที่ทางโครงการเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีช่องเก็บของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ถ้าอยากให้ห้องนี้นะคะ ดูผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมค่ะ เราก็อาจจะวางกระถางต้นไม้ไว้ฟอกอากาศภายในห้องก็ได้นะคะ เหนือทีวีขึ้นไปค่ะยังมีพื้นที่ว่างๆนะคะ เหมาะสำหรับการ built-in เพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าต้องการชั้นเก็บของเพิ่มเติมระยะสายตาในการดูทีวีระหว่างทีวีกับที่เรานั่งพักผ่อนอยู่ตอนนี้นี่นะคะคุณผู้ชมระยะสายตาดูกำลังพอดีเลยค่ะ และมีพื้นที่นะคะในการเดินระหว่างช่องตรงนี้เนี่ยได้อย่างสบายๆค่ะ มาดูระเบียงของห้อง one bedroom กันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นระเบียงด้านหน้ากว้างนะคะคุณผู้ชมทางโครงการนะคะเขาได้วางระบบประปานะคะ แล้วก็ไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อรองรับการติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเครื่องซักผ้าไว้บริเวณที่ระเบียงตรงนี้นะคะ จุดเด่นของห้องนี้นะคะ นั่นก็คือหันหน้าทางทิศใต้ค่ะคุณผู้ชม ถ้ายืนมองจากจุดตรงนี้นะคะ เราจะเห็นพื้นที่สีเขียว ติดกับวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้เลยล่ะค่ะและราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ประมาณล้านปลายๆจนถึง 2 ล้านต้นๆ ในราคาแบบนี้และได้วิวแบบนี้บอกเลยว่าแทบหาไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เราจะไปดูโซนที่เป็นห้องครัวกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับตรงนี้ใหม่ต้องแจ้งให้คุณผู้ชมทราบก่อนนะคะว่าห้องมาตรฐานที่ทางโครงการส่งมอบให้เดิมนะคะ จะไม่มีบานกระจกเลื่อนสไลด์แบบนี้นะคะ แต่บานแบบนี้เนี่ยทางโครงการติดให้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อเป็นไอเดียสำหรับบางคนที่อยากจะแบ่งแยกสัดส่วนนะคะ เราก็สามารถกั้นประตูกระจกสไลด์แบบนี้ได้ด้วยนะคะ มาดูส่วนที่เป็นของพื้นที่ครัวกันบ้างดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกไว้นะคะ เราเป็น fully furnished นะคะ มุมที่เป็นครัวแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมได้ไปหมดเลยนะคะ ชุดครัวที่ทางโครงการให้นะคะ เป็นของ Star Mart นะคะ ไม่รวมเตาไฟฟ้าและฮูดดูดควันนะคะคุณผู้ชมด้านบนได้แบบนี้หมดเลยค่ะ ซิงค์ล้างจานนะคะก๊อกน้ำและบริเวณด้านล่างนี้นะคะ ยังสามารถที่จะมีช่องเก็บไมโครเวฟไว้ได้ด้วยนะคะ เราสามารถปรุงครัวตรงนี้ได้ ถ้าอยากเป็นสัดส่วนก็กั้นกระจกแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จจากมุมที่เป็นห้องครัวแล้วนะคะ ใหม่จะพามาดูห้องนอนกันต่อค่ะคุณผู้ชม ห้องนอนนะคะ ก็มีขนาดกำลังพอดีเลยค่ะบริเวณห้องนอนตรงนี้นะคะ เราสามารถวางเตียงประมาณ 5 ฟุตได้ และอยู่จุดในห้องนอนนี้เราสามารถที่จะมองเห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านทางหน้าต่างของห้องนอนได้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างนี้ค่ะ ทางโครงการได้บิวตู้เสื้อผ้าบานเลื่อนไว้ให้นะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ อยู่ภายในห้องนอนนั่นเองนะคะ และถัดมาค่ะมีมุมโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ พร้อมกับกระจกบานยาวที่สามารถมองเห็นตัวของเราได้นะคะ ชั้นด้านล่างมีช่องเก็บของน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยสำหรับขนาดห้องนอนห้องนี้นะคะ นอน 1-2 คนได้กำลังพอดีเลยค่ะ จะอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่แบบคู่รักก็ได้นะคะ ถัดมาด้านนี้ค่ะใหม่จะพามาดูส่วนที่เป็นห้องน้ำกันบ้างนะคะ บริเวณห้องน้ำค่ะอยู่ติดกันเลยนะคะ กับห้องนอนนะคะ ห้องน้ำด้านในนะคะ สุขภัณฑ์ที่ทางโครงการมอบให้นะคะของ Anchor Field นั่นเองนะคะด้านในค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ สายชำระนะคะ ที่ไว้ทิชชู่นะคะ สุขภัณฑ์หรือว่าแม้กระทั่งฝักบัวนะคะ ทางโครงการก็มีมอบให้แบบนี้หมดเลย และในห้องน้ำเราแบ่งแยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้ง มีพัดลมระบายอากาศด้วย ที่สำคัญค่ะ ทางโครงการนะคะ เขาได้เดินระบบสายไฟนะคะ เพื่อรองรับการติดเครื่องทำน้ำอุ่นในอนาคตไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ถือว่าเข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ยครบครันมากๆเลยนะคะ นี่แค่แบบห้องแบบแรกนะคะ เดี๋ยวไหมจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมอีกแบบนึงนะคะ ที่เป็นแบบคอมไบกันบ้างดีกว่า ขนาดพื้นที่ก็จะใหญ่มากกว่านี้ รองรับสำหรับคนที่มีสมาชิกเพิ่มขึ้นค่ะ มาถึงห้องอีกหนึ่งแบบกันค่ะ ชื่อว่า Combine นะคะคุณผู้ชมขาสำหรับแบบห้องนี้นี่นะคะ เป็นห้องที่ใหม่อยากจะนำเสนอมากๆนะคะ แล้วก็มีจำนวนไม่มากด้วยนะคะสำหรับแบบ Combine นี้นะคะ จะอยู่ที่ชั้น 26 แล้วก็ชั้น 27 ค่ะ จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ จะได้เห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาแบบกว้างๆพร้อมกับพื้นที่สีเขียวแบบสุดลูกหูลูกตาเลยล่ะค่ะสำหรับห้องนี้นะคะเป็นการ combine ระหว่างห้อง one bedroom ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 28.50 ตารางเมตร 2 ห้องรวมกันนะคะ รวมแล้วห้อง combine นะคะจะมีพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 57 ตารางเมตรด้วยกันนะคะ ฟังก์ชันจะเป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและได้ระเบียงพักผ่อนถึง 2 จุดด้วยกันค่ะ จุดเด่นของ type นี้นะคะก็คือจะได้ฟังก์ชันและพื้นที่การใช้สอยที่มีขนาดใหญ่ค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยแบบเป็นครอบครัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะคะ ที่สำคัญค่ะ ทุกส่วนของห้องนะคะ จะได้หน้าต่างกระจกบานใหญ่เอาไว้นะคะ จึงทำให้ห้องนี้ดูกว้างแล้วก็ดูโปร่งขึ้นมาทันตาเลยค่ะ และลดการใช้พลังงานนอกจากนี้เรายังได้รับแสงจากธรรมชาติอย่างทั่วถึงด้วยนะคะสำหรับสเปคห้องนี้ค่ะ เมื่อเข้ามาอยู่ด้านในนะคะ เปิดประตูเข้ามาจุดแรกที่จะเจอนะคะ มุมแรกที่หมายอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือส่วนมุมพักผ่อนหรือว่าห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะ Floor to ceiling จากพื้นจนถึงฝ้าเพดานของห้องอยู่ที่ 2.4 เมตรนะคะ ปูพื้นด้วยลามิเนตลายไม้นะคะ ซึ่งสเปคเนี่ยจะเป็นสเปคเดียวกันนะคะ กับห้อง one bedroom นะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะโซฟาที่สามารถวางได้นะคะ 2 ที่นั่งได้สบายๆนะคะ ด้านซ้ายมือในกรณีถ้าเราไม่วางต้นไม้แบบนี้นะคะ อาจจะหาโต๊ะวางของเล็กๆ ด้านซ้ายมือและขวามือได้นะคะ ส่วนชั้นวางทีวีค่ะ ก็เป็นลายไม้เหมือนกันนะคะ แทบจะเต็มพื้นที่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ด้านล่างมีช่องเก็บของด้วยนะคะ ระยะในการดูเนี่ยนะคะของทีวีก็สามารถวางทีวีประมาณสัก 40 นิ้วได้นะคะ โดยประมาณนะคะ ซึ่งบริเวณห้องนั่งเล่นตรงนี้ค่ะ ก็จะติดกันกับระเบียงนะคะ ซึ่งมีด้านหน้าที่กว้าง แล้วก็รองรับการวางเครื่องซักผ้าไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจากมุมตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมไหมจะพาไปดูมุมที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารก่อนที่จะพาไปชมห้องนอนกันค่ะ มาดูมุมครัวกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นแบบ open ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สามารถที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 4 ที่นั่งได้ และบริเวณตรงนี้นะคะยังมีพื้นที่เหลือนะคะในการเดินนะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่างชุดครัวนะคะ ที่ทางโครงการเขาเตรียมไว้ให้นะคะ อย่างที่บอกไว้ว่าเราเป็น fully furnished นะคะ ชุดครัวของ Star Mart ค่ะ เราบิวตู้ทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะเราจะไม่รวมเครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็เตาไฟฟ้านะคะ พวกซิงค์นะคะก๊อกต่างๆ ด้านล่างนี้ค่ะก็สามารถที่จะเก็บของได้ วางไมโครเวฟได้นะคะ ด้านบนค่ะ เป็นชั้นเก็บของเปิดได้เรียบร้อย มีช่องวางใส่ของต่างๆนะคะ ถัดจากมุมรับประทานอาหารค่ะ เราเข้าสู่ห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นห้องนอนหลัก ของห้องเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับห้องที่นี่นะคะ ถือว่ามีขนาดกว้างขวางค่ะ และณตอนนี้ที่เห็นนะคะก็คือแสงจากธรรมชาติที่เข้ามาได้อย่างทั่วถึงนะคะ เพราะว่าเรานะคะนอกจากจะมีหน้าต่างกระจกบานใหญ่นะคะ เรายังมีประตูบานสไลด์กระจกนะคะ ที่รับแสงได้อย่างเต็มที่เรียกว่าเกือบเต็มผนังเลยละค่ะ เข้ามาด้านในห้องอย่างที่บอกไว้นะคะ ว่าพื้นเนี่ยเราปูด้วยลามิเนตลายไม้นะคะ พร้อมกับเครื่องปรับอากาศที่ทางโครงการมีให้นะคะ ตรงนี้ค่ะโต๊ะตู้เตียงต่างๆนะคะ ทางโครงการมีให้แล้วนะคะ เป็นเตียงประมาณสัก 5 ฟุตด้วยกัน ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะ อยากจะเปลี่ยนขนาดเตียงเป็น 6 ฟุตก็ได้นะคะ ด้านข้างยังมีพื้นที่เหลือนะคะ มุมด้านนี้ค่ะ ก็มีโต๊ะสำหรับทำงานนะคะ และแสงก็เข้ามาอย่างทั่วถึงอย่างที่บอกไว้ว่าเรามีหน้าต่าง กระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่นะคะ มองจากจุดตรงนี้ค่ะ เราจะมองเห็นพื้นที่สีเขียว และเห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาแบบโอ้โหคุณผู้ชมคะพื้นที่ต่างๆ ตรงนี้สุดลูกหูลูกตาจริงๆนะคะถัดจากมุมนี้ค่ะ เราจะพาไปอีกโซนหนึ่งนะคะ ซึ่งในห้องเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 โซนด้วยกัน นั่นโซนแรกคือโซนที่พักผ่อนนะคะ อีกโซนหนึ่งจะเป็นมุมส่วนของ walk-in closet นั่นเองค่ะ อยู่ด้านนี้ค่ะ ทางโครงการค่ะเขาได้บิวตู้ไว้ให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่าเราหิ้วกระเป๋าก็เข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ สำหรับตู้เสื้อผ้าค่ะ สามารถเก็บของได้อย่างสบายนะคะ ตู้เป็นบานเปิดแบบนี้นะคะ ได้ถึง 3 บานเลยนะคะ และด้านข้างค่ะ ยังบิวโต๊ะเครื่องแป้งมาให้นะคะ พร้อมกับกระจกบานยาวแบบนี้ค่ะ ถัดมามุมนี้ค่ะจะเป็นมุมของห้องน้ำนะคะ ในห้อง Master Bedroom นะคะ ที่เราแบ่งแยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้ง สุขภัณฑ์ในห้องน้ำก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นของ Angle Field นั่นเองนะคะ ได้แบบนี้หมดเลยค่ะ มีพัดลมระบายอากาศไว้ด้วยนะคะ ข้อดีของการที่เป็น fully furnished นะคะคุณผู้ชมค่ะ คือเราหิ้วกระเป๋าเข้ามาได้เลย ชั้นต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเจาะนะคะ ทางโครงการดีไซน์ออกมาให้สวยแบบนี้เรียบร้อยแล้ว แค่เราเข้ามาอยู่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ในทำเลแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไหมจะพาไปดูห้องนอนที่ 2 กันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะของห้องนอนที่1นะคะหรือว่าห้องนอน Master Bedroom นั่นเองนะคะ ก่อนจะเข้าไปขออนุญาตแวะมุมนี้ก่อนนะคะสำหรับมุมนี้เนี่ยทางโครงการเขาได้เตรียมเก้าอี้สตูไว้ให้นะคะ ซึ่งบริเวณด้านล่างนี่นะคะก็เป็นที่เก็บรองเท้าได้นั่งใส่รองเท้าตรงนี้นะคะ หลายท่านค่ะเมื่ออยู่คอนโดนะคะอาจจะกังวลเรื่องของเสียงรบกวน เราต้องบอกให้ทุกท่านทราบด้วยนะคะว่าทางโครงการค่ะใช้ผนัง Wallet T นะคะซึ่งเป็นผนังที่ลดเสียงรบกวนเพื่อความเป็นส่วนตัวของทุกคนที่อยู่ภายในห้องนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันก่อนนะคะมา ห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณด้านนอกห้องนอนที่2นะคะ ถือว่าเป็นห้องน้ำส่วนกลางของบ้านก็ได้นะคะ แขกไปใครมาก็สามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้เหมือนกันค่ะสำหรับห้องน้ำนี้เช่นเดียวกันนะคะ สุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก็เป็นของ Angle Field นะคะ แยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ด้วยนะคะ สามารถที่จะอาบน้ำตรงนี้ได้ สุขภัณฑ์ข้าวของต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายชำระอ่างล้างหน้านะคะ หรือแม้กระทั่งฝักบัวให้ตามแบบมาตรฐานแบบนี้เลยค่ะ ไปดูห้องนอนกันต่อค่ะมาต่อกันที่ห้องนอนที่ 2 ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ วิวเนี่ยไม่แพ้ห้องนอน Master Bedroom เลยนะคะ เราก็สามารถมองเห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาได้เหมือนกัน จากจุดตรงนี้ที่อยู่เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าไทยนี้เนี่ยเนื่องจากเราอยู่ชั้นประมาณ 26 27 จึงเป็นชั้นที่ได้เห็นวิวที่สวยงามแบบกว้างและสุดลูกหูลูกตาจริงๆค่ะ ด้านในค่ะ วางเตียงประมาณ 5 ฟุตได้นะคะ ถ้าในกรณีที่สมาชิกของบ้านไม่เยอะเราอาจจะอยู่เป็นคู่รักนะคะ ห้องนี้เราอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องแต่งตัว หรือรองรับเป็นห้องนอนแขกในอนาคตก็ได้นะคะ โดยทางโครงการค่ะเขาได้มีเตียงนะคะ ประมาณ 5 ฟุตไว้ให้นะคะ และบิวตู้เสื้อผ้าไว้เช่นเดียวกันค่ะ เราไม่ต้องเสียสตังค์ในการจ่ายเงินเพิ่มนะคะ ทางโครงการได้จัดเตรียมเฟอร์นิเจอร์ต่างๆไว้ให้แล้วรวมถึงเครื่องปรับอากาศด้วยนะคะสำหรับมุมนี้นะคะ เป็นมุมที่ บิวตู้เสื้อผ้าค่ะ เก็บของได้อย่างสบายๆนะคะ เป็นตู้บานเลื่อนนะคะ ถัดมาค่ะ ในมุมเดียวกันนี้นะคะ เป็น มุมโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ที่มีกระจกนะคะ บานยาวเหมือนกัน แล้วก็สามารถที่จะวางข้าวของข้างล่างได้นะคะ มีช่องเก็บของด้วยค่ะ ไหมพาชมคอนโดกันครบเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะคะสำหรับโครงการ The TRUST Condo at BTS เอราวัณนะคะซึ่งเป็นโครงการคอนโดแต่งครบค่ะพร้อมอยู่นะคะ โครงการนี้ค่ะคุณผู้ชมเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาทำเลที่อยู่อาศัย ในโซนฝั่งสุขุมวิทตอนปลาย สมุทรปราการนะคะ หรือว่าทำงานแนวเส้นรถไฟฟ้า ในราคาที่เราจับต้องได้นะคะ ที่สำคัญการเดินทางถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ เราติดถนนใหญ่สุขุมวิทค่ะ นั่งต่อเดียวนะคะ ก็เข้าสู่ย่านใจกลางเมืองได้แล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะตัวของโครงการนะคะ เรายังติด BTS สถานีช้างเอราวัณนั่งยาวๆแบบไร้รอยต่อ 11 สถานีถึงสถานีทองหล่อนะคะ หรือว่าจะใช้นะคะ เชื่อมต่อไปยังเส้นของถนนสุขุมวิทก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าใครนะคะจะใช้ในการเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะตัวโครงการนะคะยังอยู่ใกล้กับสถานที่ที่อำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตนะคะ ได้รอบด้านมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าตลาดนะคะ โรงเรียนเอกชน โรงเรียนนานาชาติชั้นนำหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลก็อยู่ในรัศมีที่อุ่นใจ เรียกว่าขับรถไปไม่กี่นาทีนะคะ ก็สามารถที่จะถึงโรงพยาบาลได้แล้วค่ะ สำหรับรูปแบบของโครงการนะคะ ก็เป็นโครงการคอนโด high-rise สูง 30 ชั้นด้วยกันนะคะ สไตล์โมเดิร์นค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางที่มีขนาดกว้างเป็นพิเศษ แถมยังได้มองเห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ถือว่ามีความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็น่าอยู่มากๆ ที่สำคัญนะคะ Facility ต่างๆ ที่ทางโครงการให้นะคะ ก็ถือว่าให้มากกว่าโครงการอื่นที่ให้ในระดับเดียวกันนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับแบบห้องที่นี่เนี่ยนะคะ ก็มีให้เลือกด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 3 แบบนะคะ เริ่มตั้งแต่ห้องสตูดิโอห้อง one bedroom และห้อง combine ที่รวม one bed ไว้ด้วยกันนะคะ ขนาดห้องเริ่มต้นตั้งแต่ 23.50 ตารางเมตร ไปจนถึง 57 ตารางเมตร เหมาะสำหรับอยู่คนเดียวนะคะ หรือว่าเป็นครอบครัวเริ่มต้น หรือบางคนที่เป็นคู่รัก รวมไปถึงครอบครัวขยายก็สามารถอยู่ได้อย่างสบายๆนะคะ ครั้งนี้ค่ะทางโครงการนะคะ ให้เฟอร์นิเจอร์ที่ครบเลยเรียกว่าหิ้วกระเป๋าก็เข้าอยู่ได้เลยนะคะ อาจจะซื้อเพิ่มเล็กๆ น้อยๆ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะได้ห้องที่ตกแต่งพร้อมอยู่เลยทางโครงการก็มีแคมเปญไว้ให้ค่ะ ส่วนราคาค่ะ โครงการจัดราคาพิเศษไว้ให้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ห้องสตูดิโอนะคะ ห้องสตูดิโอขนาด 23.50 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น 1,590,000 บาทค่ะ ส่วนห้อง one bedroom นะคะ ขนาดเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 28.50 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,790,000 บาทค่ะ ส่วนห้องสุดท้ายคือห้อง combine นะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 57 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,500,000 บาทนั่นเองค่ะ หรือราคาเฉลี่ยนะคะ เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 67,000 บาทต่อตารางเมตรค่ะ ค่าส่วนกลางที่นี่นะคะอยู่ที่ 35 บาทต่อตารางเมตร นอกจากนี้ค่ะมีค่ากองทุนแรกเข้านะคะอยู่ที่ 450 บาทต่อตารางเมตร ชำระครั้งเดียวณวันโอนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะกำลังมองหาคอนโดที่อยู่อาศัยนะคะใหม่ขอแนะนำโครงการ The TRUST Condo at BTS เอราวัณนะคะ ถือว่าเป็นคอนโดแต่งครบพร้อมอยู่ ติดรถไฟฟ้าค่ะ ได้วิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยา มีพื้นที่ส่วนกลางที่มีขนาดกว้างนะคะ และที่สำคัญก็ยังมีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยสำหรับโครงการนี้นะคะ เรียนเชิญคุณผู้ชมนะคะ เข้ามาชมโครงการได้เลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1388 นะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 0876064334 นั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของใหม่แล้วค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถชมโครงการที่น่าสนใจได้ทั้งทาง YouTube Facebook และเว็บไซต์ homenayou.com สำหรับวันนี้ใหม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ